หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลวงวิจิตรวาทการได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมศิลปากร ท่านเป็นทั้งนักการทูตและนักประวัติศาสตร์ จึงมองเห็นคุณค่าของการละครที่ใช้เป็นสื่อในการปลุกใจให้ประชาชนเกิดความรักชาติ เนื้อหานั้นจะนำมาจากประวัติศาสตร์ให้ตัวเอกของเรื่องได้สละชีวิตและพลีชีพเพื่อชาติ ด้วยเหตุที่ละครของท่านนั้นไม่เหมือนกับการแสดงละครที่มีอยู่ก่อน คนทั้งหลายจึงเรียกละครของท่านว่า ละครหลวงวิจิตรวาทการ
รูปแบบการแสดงละครหลวงวิจิตรวาทการ หนึ่ง การดำเนินเรื่อง การดำเนินเรื่องด้วยการพูด การรำ และการขับร้อง สอง ผู้แสดง มีทั้งหญิงล้วนและชายจริงหญิงจริง สาม ดนตรี ดนตรีและเพลงที่ขับร้องมีทั้งแบบไทยและสากล สี่ การแต่งกาย แต่งกายตามยุคสมัยและตามเนื้อเรื่องทางประวัติศาสตร์
เรื่องที่แสดงในละครหลวงวิจิตรวาทการ หนึ่ง เลือดสุพรรณ สอง เจ้าหญิงแสนหวี สาม อานุภาพแห่งความรัก สี่ ราชมนู ห้า น่านเจ้า หก พระเจ้ากรุงธน เจ็ด ราชธิดาพระร่วง เป็นต้น
เมื่อ เมื่อนั้น เออ เจ้าฟ้า เท เอ แสนวี เสด็จออกท้องพระโรง รูจี อามาตเสรี เออ อยู่พร้อมเพรียง
ข้าแต่พระองค์ผู้ครองนครแสนหวี ข้อราชการสำคัญที่ควรจะกราบทูลในวันนี้คือ นครเขมรัฐได้ส่งทูตมาเจริญทางไมตรีพระเจ้าค่ะ
นครเขมรัฐกับนครแสนหวีของเรา เคยมีเรื่องวิวาทกันบ่อยๆ เหตุร้ายทั้งชายแดนก็มีเสมอๆ เมื่อเขาส่งทูตมาเจริญทางไมตรี ก็ดีแล้ว จะได้เรียบร้อยกันเสียที
ข้าแต่พระองค์ ทูตที่มาในครั้งนี้ ไม่ใช่ทูตธรรมดา แต่เป็นทูตพิเศษ
อย่างนั้นหรือ เขาตั้งใครเป็นทูตมา รู้ไหม
ทูตของนครเขมรัฐที่มาในครั้งนี้คือ เจ้าชายเขมรัฐ พระโอรสของเจ้าฟ้าเขมรัฐเองพระเจ้าค่ะ
อย่างนั้นทีเดียวหรือ มันยังไงอยู่นะ เขาคงจะมาขอลูกสาวข้ากระมัง เขาอาจจะยังไม่ทราบว่าเจ้าหญิงแสนหวีลูกสาวของข้า ได้มั่นกับเจ้าชายพุกามแล้ว
เห็นจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นพระเจ้าค่ะ เพราะเจ้าชายเขมรัฐเองก็ทรงมั่นกับเจ้าหญิงเชียงรุ้งแล้ว การมาในคราวนี้คงไม่มีประสงค์อื่น นอกจากเจริญทางไมตรีโดยบริสุทธิ์ใจ
นอกจากเจ้าชายเขมรัฐแล้ว มีใครที่เป็นคนสำคัญมาอีกบ้าง
มีพระน้องมาด้วยอีกสององค์ เป็นเจ้าชายองค์หนึ่ง เจ้าหญิงองค์หนึ่ง แปลว่าเจ้านายเขมรัฐเสด็จมาแสนหวีคราวนี้ถึงสามองค์
ถ้าเช่นนั้น เราก็ต้องจัดงานเลี้ยงต้อนรับเป็นงานใหญ่
Damn, who knew all the planes we flew, good things we've been through, that I'd be standing here talking to you about another path. I know I love to hit the road loud, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. And those were the days, hard work forever pays. And now I see you in a better place.